องค์ชายราชทายาททำไมเสด็จมาประชุมขุนนางละพะยะค่ะ
ข้ามีเรื่องข้องใจบางอย่าง จะมาถามพวกท่านก็เลยมาพบหน่อยอะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นเชิญประทับที่นี่ก่อนเถอะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอก พวกท่านเชิญนั่งลงก่อนเถอะ
แต่ว่าองค์ชาย
บอกให้นั่งลงไม่ได้ยินเหรอ
อุ๊ยมีดุมีดุ
ให้เด็กมันดุ
มาแรงมาแรง
ท่านเสนาคิม ใต้เท้ายองมู ถูกหาว่าก่อกบฏเป็นความจริงหรือเปล่า
อะไรนะ
ใต้เท้ายองมู เป็นขุนนางที่ซื่อสัตย์กล้าทูลเสด็จพ่อตรงไปตรงมาแถมยังมีความรู้อีกด้วยเป็นถึงมหาบัณฑิต ผู้คนนับถือมากมายข้าเลยเห็นว่า คนมีความรู้ระดับเนี้ยเป็นไปไม่ได้ที่จะก่อกบฏ
องค์ชาย คือ ต่อให้เป็นคนถ่อยก็เสแสร้งว่ามีความรู้และแกล้งภักดีต่อหน้าพระพักตร์แกล้งทำไปทูลเตือนแต่ลับหลังระหว่างอำนาจคิดว่าตัวเองเก่งกว่าใครก็มีพะยะค่ะ
ใต้เท้านำยอง ถ้าพระราชาไม่มีจุดยืน บ้านเมืองก็จะปั่นป่วนมีการต่อต้านการปกครองไปทั่ว แสดงว่าที่เกิดกบฏคราวนี้เพราะเสด็จพ่อไร้สามารถขาดคุณธรรมในการปกครองใช่ไหม
คือองค์ชายเป็นไปไม่ได้ไม่จริงหรอกพะยะค่ะทำไม
ถ้าอย่างนั้น เรื่องนี้ควรจะเอาเรื่องกับใครดีอะ ถ้าไม่ใช่พวกท่านที่ละเลยไม่ได้ช่วยเสด็จพ่อบริหารราชกิจหรอกอย่างนั้นเหรอ
องค์ชายรัชทายาท
เงียบเดี๋ยวนี้นะท่านเสนาซ้าย
โอ้ยโอ้
พวกท่านน่ะต่างก็บกพร่องหน้าที่ แต่ทำไมไม่เห็นมีใครลาออกสักคนเลย
โอ้ย
กลับมีแต่เสียงหัวเราะดังลั่น
อายไหม
ทั้งที่ราชสำนักกำลังเผชิญกับปัญหาก่อกบฏ แต่พวกท่านน่ะ ก็ยังคิด ไปหาความสุขที่หอนางรำอีกขอถามหน่อยสิว่าแต่ละคนมีหัวคิดหรือเปล่า ตกลงใครเป็นขุนนางซื่อสัตย์ ใครเป็น คนขายชาติกันแน่พวกท่านช่วยบอกให้ข้าเข้าใจหน่อยได้ไหม
จะบอกยังไง
ข้าว่าคราวนี้พวกท่านทำเพื่อรักษาอำนาจของตัวเองถึงคิดกำจัดใต้เท้ายองมูมากกว่า กลัวว่าตัวเองจะไม่ได้เสพสุขก็เลยเล่นงานคนที่เป็นอุปสรรคใช่หรือเปล่า
พยายามไม่พ้นกลางไม่เป็นความจริง
ไม่เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ
หม่อมฉันคิดว่าองค์ชายอาจจะมีการเข้าใจผิดบางอย่างพะยะค่ะ
เข้าใจผิดอะไรไหนว่ามาสิ ขุนนางก็ตะเผาเดียวกันทั้งนั้นน่ะ มีหน้าราษฎรถึงไม่ยำเกรงราชสำนักของเรา เพราะพวกท่านไม่ทำตัวเป็นแบบอย่างให้ผู้คนครหาใช่ไหม
พยาไม่พ้นกล้าว
คนไหนที่ปิดหูปิดตาเสด็จพ่อ ก็ให้รีบลาออกไปซะ ถ้าใครยังหน้าด้านอยู่ต่ออีก ข้าจะจำหน้าคนคนนั้นให้แม่นเลยอีกหน่อยครองราชย์เมื่อไหร่ ข้าจะลงโทษเขาให้หนักเป็นการชดเชยความผิดจงรู้ไว้ด้วย
โอ้ย มีขู่ล่วงหน้าเลย
โอ้ยลมใส
จะอยู่ถึงวันนั้นไหม
จำใส่หัวเอาไว้ให้ดีเถอะ
อ้าว
มีเน้น
ก่อนจาก
องค์ชาย องค์ชายรัชทายาท
โอ้โห